โอเคถ้าตอนนี้ ลังของผมก็ใกล้จะถึงสิบล้านแล้วนะฮะ ตอนนี้ เก้าล้านสามเก้าเก้าล้านเก้าไม่ใช่เก้าล้านสาม เก้าล้านเก้าแสนสามหมื่นนะฮะ แปดหมื่นแล้ว ตีอามอนตายนี่ก็น่าจะได้แล้วนะจริงๆ แต่อามอนไม่น่าจะเกิดอยู่แถวนี้ ไล่ตีเอาคิริเมมเบอร์ อีกหมื่นเดียวหมื่นเดียว หมื่น Rc cell จะถึงระดับสิบล้าน สุดยอดไปเลย อามอน อามอน จริงๆรอนิชิกิเกิดอีกรอบก็ได้สองนาที เพลงเข้าก็วะ เนี่ยเพลงเข้าวะเนี่ย เออลืมกินเลยช่างมัน นิชิกิเกิดยังยัง ไม่เกิดเร็วเลย ยังไม่ถึงสองนาทีเลย ยืมยืนดูมือ ฮิโตะก็ได้ตัวอะไรก็ได้บอสอะไรก็ได้ โผล่มาเถอะ นะ ออกมาเถอะ อืมไม่ ไม่ใช่ high rank อีกเฮ้ยยังไง high rank high rank ได้แปดร้อย Rc cell mid rank ได้เท่าไหร่ ไม่เคยดูเลย ได้สี่ร้อย mid rank low rank อะ low rank ได้สองร้อยป่ะเอ้ยใช่สองร้อย ซี ซี จี ไม่ ไม่ให้เท่าไหร่หรอก ถ้า first class ถึงสี่ร้อยก็ยังไม่ฟัง ซี ซี จี เนี่ย สองร้อย first class สองร้อย โอ้โหสุดยอดเลยเลย เออ ฟาร์มโง่ๆไป สักคลิปสี่นาทีนี้ก็น่าจะเกิดแล้วนะ นิชิกิเกิดแล้วนะ นิชิกิเกิดแล้วก็จะ สัมผัสค่าพลังสิบล้านอีกครั้งหนึ่ง แต่ฟาร์มไล่ฟาร์ม อาโอกิริ member งี้ก็ไวเหมือนกันนะ หกพันแล้วเนี่ย เจ็ดพัน สามพันอีกสามพันเฮ้ยนั่นไง เอโตะ กับนิชิกิอยู่ข้างกัน เราจะตีนิชิกินะ เอโตะตียาก ยาก ตียากอืม มันไม่พุ่งให้เฉยเลย ตายนะ ตายนะ ตาย ตายตาย เรียบร้อยสิบล้าน แล้วก็ ปิดหนึ่งเปิดสาม ว้าว สี่อันนี้อะไรมันคืออะไร คืออะไรอ่ะ ขวนฮะ ให้มัน โอ้โจมตีธรรมดาน่ารักมากเลย นะ ทำไมกด skill F ไม่ได้อะ หืม skill F ไม่ได้ กระโดดถึงจะ F ได้ อะไร C ว้าว C อืม C โดด E ปล่อยอะไรไม่รู้เหมือนเดิม และ R R R พุ่งไปข่วน งั้นดูมันข่วนดิ แมวเหมือนแมวข่วน แล้วจะปิดสามที่ คนวิ่งหนีคำราม สีเป็นไงเนี่ย หน้าตาน่ากลัว จะพุ่งไปข่วน จะทุบทุบ เฮ้ย ควรควร F คำราม E อ่ะ เอ้ากด E บ่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ต้องกด C เหรอฮะ ไอ้ skill มันงงว่ะ skill ร่างใหญ่มันงงมากเลย อะไรของมันวะ นี่ไม่เข้าใจเฮ้ย ไม่น่าซื้อมาเลยทั้งสองร้อยห้าสิบล้าน ผมใช้ไม่เป็นเองแหละ ร่างแรก มีประโยชน์สุด ใช้ได้ สุดยอดไปเลย เดินจ่าย damage ชิวๆไป มันก็ติดอยู่ที่กรงขัง นี่ ไม่ไง นี่ นี่ หกนาที ไม่นะ ตายตายอย่างนี้ไวกว่า ร้านขายหาง โอเค อ่า คานิกิ ตาม สัญญา เราก็จะ มีคนมานี่เยี่ยมเลย โอเคนะฮะ อันแรก หางสามอันโง่ง่อยๆเลย สองก็ ธรรมดา หางทั่วไปหาง แรกนั่นแหละ ถ้าโชคดีนะโชคดีก็ได้ อันนี้เรียกสวยเนี่ยอันนี้สีขาว จิ้มจิ้มเป็นสีม่วงขาว เจ็ดนาทีแล้ว ตะปบนะตบ หมุนตะปบนี่นี่ เดี๋ยวไปพุ่งจิ้ม นะ นี่สี่ skill สี่สี่หางตะขาบนะคนก็ใช้เยอะกันอยู่นะ นี่กระโดดทุบ เป็นนี้ ก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ตอนนี้นี่ นี่ อันนี้ก็เท่เท่ ได้อยู่นะอันนี้ได้อยู่ ผ่านผ่าน ห้าผ่านห้าผ่าน หกเนี่ยหก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดู ระดับหกระดับหกระดับหก ไม่ ดูกุญยานขาแมงมุมใช่เลย แต่มันมีแค่ หกขา แมงมุมมีแปด นี่มีแค่หก นั่นเราเป็นเป็นกระดูกวิญญาณขาแมงมุมที่ เป็นสีขาวมัน แปลกกว่าชาวบ้าน ไม่ไม่เข้าใจหรอกคุณไม่เข้าใจผมหรอกคุณรู้จักถังซานเหรอกระดูกวิญญาณขาแมงมุม ก็ skill E ก็พุ่ง R ก็กระโดดตบ กระโดดฮุบเลยอธิบายทุเรศมาก โอเคเก้าทีสำหรับที่นี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ